จังหวัดศรีสะเกษแถลงข่าวการจัดกิจกรรมพัฒนาย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Sound of ศรีสะเกษ 2024 หรือ ซาวสีเกษ 2567 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 ธันวาคม 2567 ภายใต้แนวคิด สีเกษโก้ ศรีสะเกษโก แสดงการผลักดันศรีสะเกษ นายสุพิชัย หลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ที่บริเวณหน้าโรงแรมสันติสุข ถนนราชการรถไฟ 1 อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ดร.ฉัตรมงคล อังคสกุลเกียรติ นายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษ นายศักดิ์ศรี พลสันติกุล ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติ ประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษ และภาคีเครือข่าย แถลงข่าวการเตรียมการจัดกิจกรรมพัฒนาย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Sound of ศรีสะเกษ 2024 หรือ ซาวสีเกษ 2567 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 ธันวาคม 2567 ภายใต้แนวคิด สีเกษโก้ ศรีสะเกษโก แสดงผลผลักดันศรีสะเกษด้วย 3 แนวคิดหลักประกอบไปด้วย Go Together หรือความร่วมมือที่ทุกภาคส่วนมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน Grow and Grow หรือการเติบโตอย่างสร้างสรรค์ Grow ความมุ่งมั่นสู่การเป็นเมืองดนตรีระดับโลก ดร.ฉัตรมงคล อังคสกุลเกียรติ นายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษกล่าวว่า การสนับสนุนเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์โดยเชื่อมโยงอุตสาหกรรมดนตรีกับอุตสาหกรรมอื่นๆ จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในเมืองและพื้นที่โดยรอบ ซึ่งงาน Sound of ศรีสะเกษ 2024 จะไม่ใช่แค่งานเทศกาลหรือกิจกรรมที่เป็นการพัฒนาย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ แต่จะเป็นเวทีสำคัญที่พาเราก้าวไปสู่การเป็นเมืองดนตรีระดับโลก ส่งต่อพื้นที่สร้างสรรค์ใหม่ๆ ให้กับลูกหลานได้มีพื้นที่แสดงศักยภาพด้านดนตรีสู่การเป็นมืออาชีพอย่างต่อเนื่องอีกด้วย โดยในครั้งนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ตลอดจนศิลปินนักสร้างสรรค์ในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น โดยงานนี้ไม่ใช่แค่การแสดงศักยภาพด้านดนตรีหรือศิลปะเท่านั้น แต่ยังเป็นการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้กับพื้นที่อื่นๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยดึงเอาสินทรัพย์ด้านดนตรีมาเชื่อมโยงทำให้เกิดธุรกิจ และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงพลังและความสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ศักยภาพของจังหวัดศรีสะเกษ นายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติ ประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าในฐานะภาคเอกชน ขอยืนยันว่าการจัดงานในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมีไฮไลท์สำคัญของงานประกอบด้วย การประกวดวงโยธวาทิตระดับโลกกว่า 79 ทีมจากทั่วโลก การรวมของเครือข่ายดนตรี โรงเรียน ค่ายเพลง ในจังหวัดมากกว่า 20 เครือข่าย และตลาดแนวคิดสร้างสรรค์มากกว่า 80 ร้านค้า จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันขับเคลื่อนเมือง และสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ของชาวศรีสะเกษในงาน Sound of ศรีสะเกษ 2024 หรือ ซาวสีเกษ 2567 ภายใต้แนวคิด สีเกตโก้ ศรีสะเกษโก ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ที่จะถึงนี้ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน